สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรดับล่างทุกหลักนะครับ สถิตินะครับผมก็ห้าสิบเอ็ดงวดแล้วนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่ เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาผมลงให้ไปทั้งหมดสองสูตรผลปรากฏว่าเข้าอยู่ในสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งหลุดนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่ให้นะครับ ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์ขอมาอยากได้ สูตรดับล่างทุกหลักนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสูตรใหม่ลงให้อีกหนึ่งสูตรนะครับย้อนมาดูสูตรเก่านิดนึงนะครับ สูตรแรกจะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง ห้าครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่สองหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกสิบล่างสองครั้ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่กันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มาดูสูตรดับล่างสูตรเก่าก่อนในสูตรที่หนึ่งถึงแม้ว่ามันจะหลุดในงวดที่ผ่านมาแต่ก็จะคำนวณให้นะครับเผื่อมันกลับมาเข้าต่อ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนบวกกันสามครั้งสาม ห้า สิบห้า บวกหน่วยบนเลขหก บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง ห้าครั้งก็ได้ศูนย์ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งสองบวกสองได้สี่ แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์ สูตรบวกห้าคงที่นะครับ บวกห้า คงที่ สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้า ได้สามสิบ ได้เลขศูนย์ สูตรนี้ได้เลขศูนย์ แต่งวดก่อนมันหลุดนะครับงวดก่อนมันหลุด ในงวดใหม่ไม่รู้มันจะหลุดอีกหรือเปล่านะครับ พอมันหลุดไปหนึ่งงวดแล้วดังนั้น ต้องรอดูผลในงวดวันที่สิบหกกันยายนก่อนนะครับถึงจะรู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับคราวนี้มาดูสูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับก็คือสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง หลักแสนบวกกันสามครั้งก็สาม ห้า สิบห้า บวกสิบล่างสองครั้งสามบวกสามได้หก บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งก็สามบวกสามได้หก บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งสองบวกสองได้สี่ แล้วก็บวกบวกร้อยท้ายครั้งที่สองนะครับก็คือเลขสอง บวกสองคงที่ บวกสอง คงที่ สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับ สูตรที่สอง ได้เลขเก้า ดังนั้นดับล่างทุกหลักสูตรเก่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองคำนวณได้ศูนย์กับเก้า แต่สูตรที่ยังเดินดีก็คือสูตรที่สองนะครับดับเก้านี่ผมว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะแต่สูตรที่หนึ่งนี่ผม ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่ามันไปตรงตัวเด่นของผมนะครับตัวเด่นที่ผมลงให้เนี่ยนะครับมันไปตรงกันกับตัวสูตรดับดังนั้น ก็มีโอกาสที่จะ หลุดได้เหมือนกันนะครับ เอาเอาสูตรที่สองไว้ก่อนนะครับดับเก้านะครับ คราวนี้ก็จะมีสูตรใหม่ลงให้อีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรดับล่างเรามีแค่ สูตรเดียวที่ยังเดินอยู่เอามาดูสูตรใหม่นะครับ วันนี้มีสูตรใหม่ให้อีกหนึ่งสูตร สูตรดับล่างทุกหลักนะครับสูตรใหม่ เอาหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสถิติสูตรนี้ ก็น่าจะพอๆกันกับสูตรสูตรแรกนะสถิติก็เกินห้าสิบงวดนะครับ แต่ผมก็ย้อนหลังให้สิบงวดพอนะครับที่เหลือ ท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังเอาเองนะครับไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป เอามาดูงวดนี้นะครับคำนวณได้เลขสี่ ออกแปดห้าก็ไม่มีเลขสี่ งวดถัดมาดับเก้าออกศูนย์หก งวดถัดมาดับหกออกแปดเจ็ดนะครับ งวดถัดมาก็ดับหกออกสองศูนย์ งวดถัดมาดับเจ็ดออกศูนย์หก งวดถัดมาดับหกออกเก้าหนึ่งนะครับงวดถัดมาดับแปด ออกสองหกแล้วก็งวดถัดมาดับแปด ออกห้าศูนย์ งวดถัดมาดับห้า ออกหกสามแล้วก็งวดล่าสุดดับศูนย์ ออกสามหนึ่งนะครับสถิติก็เข้าดีเหมือนกันนะครับสูตรนี้ ท่านผู้ชมไปคำนวณย้อนหลังได้เลยนะครับไม่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบงวดนะครับ ดับมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบงวดนะครับแต่ผมย้อนหลังให้ดูแค่สิบงวดพอนะครับ เอาคราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าสูตรดับล่างตัวเดียวทุกหลักสูตรใหม่ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรก็จะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งก็สาม ห้า สิบห้า บวกหน่วยบนเลขหก บวกหน่วยล่างสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง สองบวกสองได้สี่บวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขสองเท่ากับ สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สูตรนี้ ดับเลขสามนะครับ ดังนั้นสูตรดับล่างนะครับงวดนี้ ก็ได้ตัวเด่นมา ดับ เก้าดับสามนะครับผมดูข้อมูลที่ผมทำเอาไว้ก่อนนะครับ เผื่อผมจะ เอาไปลงไว้ให้ดู สถิติที่ผมทำเอาไว้นะครับ ดับล่างทุกหลักก็จะมีสาม มีเก้า ส่วนเลขศูนย์เนี่ยผม จะยังรอดูในงวดวันที่สิบหกก่อนนะครับเพราะศูนย์ มันจะมาติดตัวเด่นในสูตรวิ่งล่างคือศูนย์ หนึ่ง สองนะครับดังนั้น สูตรเก่า ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่า มันจะหลุดอีกหรือเปล่านะครับ จะตามเฉพาะเลขเก้าสูตรนี้นะครับ ดับล่างทุกหลักห้าสิบงวด จะจะตามเฉพาะเลขเก้าก่อนเลขเลขศูนย์ที่หลุดไปงวดก่อนงวดนี้ต้องรอดูก่อนนะครับกลัวมันกลัวมันจะหลุดนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ดับล่างดับบนครบแล้ว ดับบนทุกหลักนะครับดับบนทุกหลักนี่คือดับห้า ดับเจ็ด นะครับดับห้าดับเจ็ด ส่วนดับล่างทุกหลักคือดับสามดับเก้านะครับดับสามดับเก้า อาจจะจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูในวันที่สิบหก กันยานะครับถึงจะรู้คำตอบ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าไปดูย้อนไปดูสองตัวล่าง ที่ผมลงเอาไว้ ที่เป็น จับคู่แต้มรวมนะครับ ดูนิดนึงว่าอยู่หน้าไหนนี่นะครับ สองตัวบนนะครับถ้า ถ้ามันดับห้าดับเจ็ดจริงก็จะตัดไปได้ ได้หลายตัวอยู่นะ ถ้าดับบนทุกหลักมันดับห้าดับเจ็ด ในชุดสองตัวบนที่เป็นแต้มนะครับ ก็ตัด ก็ตัดที่เป็นเลขห้า ตัดเลขห้าเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขห้านะครับ เลขห้าเลขเจ็ด ก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัว ถ้าดับล่าง ดับสามกับเก้านะครับ ดับสามก็ นี่หนึ่งสาม ดับเก้าห้าเก้า ดับสามดับเก้า ดับเก้านะครับดับสาม ดังนั้นก็ จะ เหลือตัวที่เด่นอยู่ นะครับที่ผมไม่ได้กากบาทไว้นี่นะครับ ซึ่งเลขศูนย์อยู่ในนี้มันเป็นเลขเด่นในสูตรหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองนะครับ วิ่งล่างสูตรเก่าได้ศูนย์หนึ่งสอง ดังนั้นเลขศูนย์ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะหลุด ก็ต้องรอดูก่อนนะงวดนี้ บางท่านนึกไม่ออกนะครับสูตร สูตรวิ่งล่างง่ายๆสูตรเก่า มันได้ศูนย์หนึ่งสองงวดก่อนเข้าทั้งหนึ่ง เข้าทั้งสาม งวดนี้ศูนย์หนึ่งสองน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับนี่ก็ไม่กล้าตัดทิ้งนะครับ ก็ไม่กล้าตัดทิ้ง ซึ่งศูนย์หนึ่งสอง ถ้าศูนย์หนึ่งสองมานะครับ ในนี้ก็จะมี ศูนย์นะครับ สอง ศูนย์ มีหนึ่ง มีสองอันนี้ไม่ใช่นะ ศูนย์ อันนี้ติดดับติดดับดังนั้นก็จะเหลืออยู่ ที่มีศูนย์หนึ่งสองนะครับที่ติดแต้มรวมนะครับ มีศูนย์สี่ มีสองสอง มีศูนย์หก มีหนึ่งห้า มีสองสี่ มีศูนย์หนึ่งนะครับ นอกนั้นติดดับไอ้ที่กากากบาทสีแดงนี่ติดดับนอกนั้น ก็ไม่ติดศูนย์หนึ่งสองนะครับผมก็เลยไม่ได้เน้นสีไว้ อาจจะจริงหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะครับว่าแต้มรวมสี่หกหนึ่งนี่ต้องให้เข้าก่อน นะครับแต้มรวมสี่หกหนึ่งในแต้มรวมสองตัวล่างนี่ต้องเข้าก่อน แล้ว ศูนย์หนึ่งสองก็ต้องมาด้วยนะ สูตรศูนย์หนึ่งสองนี่ก็ห้ามหลุดนะครับคือต้องมีตัวใดตัวหนึ่งในนี้ ตรงนี้มันถึงจะเข้านะครับตรงนี้มันถึงจะเข้า ไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งนะครับที่จะออกสองตัวล่างในงวดนี้ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จะจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ สูตรมันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะบางครั้งมันก็เข้า บางครั้งมันก็หลุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับสูตรดับที่ท่านผู้ชมขอมา ผมก็ลงให้แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับก็ต้องรอดูในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะลงสูตรไหนให้ส่วนสูตรที่ท่านผู้ชมขอมาเดี๋ยว ขอทำข้อมูลเสร็จเดี๋ยวค่อยลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ